สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายคฤหาสน์หรู ตั้งอยู่ตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ อยู่ในเขตตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นบ้านคฤหาสน์หรูหลังใหญ่ค่ะ ห่างจากถนนวงแหวนรอบสองเข้ามาเพียง เจ็ดร้อย เมตร มีพื้นที่สนามหญ้าหน้าบ้านกว้างนะคะ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาดใหญ่ค่ะ ขนาด แปดจุดห้า คูณ ยี่สิบสอง เมตร บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยพันกว่าตารางเมตรเลยนะคะ เป็นบ้านที่เจ้าของตั้งใจสร้างและดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้ดีมาก เจ้าของต้องการขายเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะ ดูแลไม่ไหว หลังนี้เหมาะกับครอบครัวใหญ่ค่ะ ในตัวบ้านมีถึง หก ห้องนอนนะคะ แปด ห้องน้ำ ยังไม่รวมกับห้องอเนกประสงค์แล้วก็ห้องแม่บ้านต่างๆค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ บิวอินด้วยไม้สักไม้แดงไม้ประดู่ โซนนี้จะเป็นห้องโถงห้องทำงานค่ะ มีถึง สาม ห้องโถงใหญ่ๆเลยนะคะ ภายในบ้านจะเป็นแอร์ฝังเกือบทุกจุดค่ะ บ้านหลังนี้ถูกออกแบบจัดฟังก์ชันได้อย่างลงตัวนะคะ ห้องรับประทานอาหารขนาดใหญ่มีถึงสองห้อง มีทั้งครัวฝรั่งและครัวไทยค่ะ โซนด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นโซนของห้องแม่บ้านค่ะ ห้องนอนแม่บ้านนี่ก็จะมีถึงสี่ห้องนะคะ ขึ้นมาชั้นสองนะคะ เป็นบันไดวนค่ะ บันไดหรูหรามากเลยนะคะ สมฐานะสมราคาบ้านหลังนี้มากค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องพระใต้หลังคานะคะ สำหรับห้องนอนชั้นบนแต่ละห้องนะคะ ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวและมีอ่างอาบน้ำในทุกห้องน้ำค่ะ หลังนี้แนะนำนะคะ สร้างบนเนื้อที่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ถึง สอง ไร่ค่ะ ทำเลดีนะคะ การเดินทางสะดวก ห่างจากแยกรวมโชคเพียง สอง กิโล ห่างจากถนนวงแหวนรอบสองเข้ามาเพียง เจ็ดร้อย เมตร ห่างจากศูนย์ราชการเชียงใหม่ ห้า กิโล การเดินทางสะดวกห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง สิบ กิโลค่ะ ในโซนของสระว่ายน้ำนะคะ จะมีพื้นที่ห้องนอน ห้องอาบน้ำ แล้วก็ห้องซาวน่าค่ะ หลังนี้แนะนำนะคะ หากท่านใดที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ